บ่อยครั้งที่การปฏิสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่น ตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความกลัว การกลัวถูกคนอื่นเข้าใจผิดในเจตนาที่เราส่งออกไปทำให้บ่อยครั้งที่การปฏิสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่น ไม่ค่อยราบรื่นดีนัก จึงทำให้ไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง เพราะเกรงว่าจะพูดจาไม่เข้าหูกันบ้าง จึงได้แต่เก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจ กลายเป็นความอึดอัดและกำแพงกั้นทางใจ ที่ทั้งสองฝ่ายสามารถสัมผัสความรู้สึกนี้ได้อย่างเงียบๆ แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อให้แก้ปัญหานี้ ก่อนอื่นเราต้องรู้ที่มาของความกลัวชนิดนี้เสียก่อน การกลัวคนอื่นเข้าใจผิดเป็นอารมณ์ที่ส่งผลต่อพฤติกรรม กลายมาเป็นการแสดงออก โดยขึ้นอยู่บนพื้นฐานของประสบการณ์ชีวิตที่ได้รับมาในแต่ละคน อาการมีดังนี้ คุณเริ่มรู้สึกประหม่า คิดมาก นอนไม่หลับ หัวใจเต้นแรง ไม่มีสมาธิ เครียดเพราะต้องหาคำอธิบายที่ยืดยาว เพื่อทำให้คู่สนทนาเข้าใจถึงเจตนารมณ์ที่แท้จริง ลบหลีก ไม่อยากเจอ ไม่อยากคุยด้วยเพราะกลัวว่าจะถูกมองในแง่ลบ มองหาการยอมรับ ทำทุกวิถีทางเพื่อต้องการ การเป็นที่ยอมรับจากคนรอบข้าง ว่าความคิดที่คุณส่งออกไปนั้น มีเจตนาดี บอบบางต่อคำตำหนิติเตียน รู้สึกไม่อยากรับฟังอะไรทั้งนั้น แม้ว่าเป็นคำติเพื่อก่อ ก็ไม่สามารถยอมรับฟังได้ สงสัยในตัวเอง อาการกลัวคนอื่นเข้าใจผิด ทำให้เกิดข้อสงสัยในตัวเองว่า นี่เราพูดอะไรรุนแรงไปหรือเปล่า เราดูเหมือนไม่จริงใจหรือเปล่า เราแสดงออกเกินไปหรือเปล่า จึงทำให้เกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง วิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างจนเครียด ไม่ว่าจะเป็นบทสนทนา วิเคราะห์ทุกคำพูด มองหาแต่ข้อเสียของเนื้อหาในบทสนทนา ตีความหมายท่าทางประกอบที่แสดงออกในแง่ลบ มีความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเครียด ไม่สามารถเปิดอกคุยกับคนคนนี้ได้ เพราะกลัวว่าคนคนนี้จะเข้าใจเจตนาผิด ซึ่งมันทำให้คุณไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้เมื่อเวลาอยู่ใกล้กัน ทำให้เกิดความรู้สึกห่างเหินและเข้าใจผิดกันทั้งสองฝ่าย ไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง เพราะเกรงว่าจะพูดจาไม่เข้าหูคนบ้าง จึงเก็บความรู้สึกซ่อนเร้นเอาไว้ในใจ การเอาชนะอาการกลัวถูกคนอื่นเข้าใจผิด เป็นสิ่งที่เราสามารถกระทำได้ด้วยวิธีดังนี้ ขัดเกลาทักษะการสื่อสารภายในใจของคุณก่อน ให้กลายเป็นคนที่สามารถพูดจาดีกับตัวเองให้ได้ก่อน ก่อนที่จะมีความสามารถไปสื่อสารกับผู้อื่น จงจำไว้ว่า หัดพูดจาดีกับตัวเองให้ได้ก่อน พูดจาให้เป็นมนต์วิเศษ แม้ว่าจะเป็นการติดเพื่อก่อ เช่นเมื่อคุณได้ยินคนคนหนึ่ง คอยเอาแต่พูดพร่ำบ่น และคุณอยากให้เขาหยุด ให้คุณพูดว่า ทำไมชอบพูดจาเบียดเบียนตัวเองจัง พัฒนาการสื่อสารภายในตัวคุณเองก่อน จงรู้ว่าคำปรึกษาที่ฟรีนั้น ไม่มีในโลก และมันก็ถูกจ่ายด้วยราคาแพงที่สุด หากว่าคุณให้คำปรึกษาออกไป แล้วชีวิตของเพื่อนของคุณกลับไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาต้องการ เขาจะโทษคุณ เพราะมันคือการจ่ายด้วยการเสียความรู้สึก การจ่ายด้วยความไม่เป็นดั่งหวัง เพราะฉะนั้นแล้ว เราควรจะขัดเกลาตัวเราเองว่า ก่อนจะให้คำแนะนำแก่ผู้อื่น เราควรจะแสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจ มากกว่าที่จะให้คำปรึกษาที่คนอื่นไม่ต้องการ ที่บางครั้งเราเองยังไม่สามารถนำไปปฏิบัติได้ เพราะฉะนั้นแล้ว จงปล่อยให้ผู้คนเป็นอิสระทางความคิดเถิด ไม่พูดจาให้เป็นสองแง่ สองง่าม ให้คนอื่นคิดเอง หรือเสียดสีผู้ฟัง ตีวัวกระทบคราด แต่ให้พูดจาตามเหตุการณ์ที่เป็นไป หรือเกิดขึ้นจริง เพราะในไม่ช้า ความจริงจะปรากฏ ทีแรกคนฟังอาจจะขุ่นเคืองอยู่บ้าง แต่ไม่นาน เขาจะนึกขอบคุณคุณ เป็นคนที่พร้อมจะรับฟังความเป็นไปของผู้อื่น ด้วยความเมตตา กล่าวขอบคุณทุกครั้ง ก่อนที่จะแสดงเจตนารมณ์ หรือแสดงความคิดเห็น เช่น ขอบคุณนะที่เล่าความลับให้ฟังแสดงว่าเชื่อใจเรามาก หลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นส่วนตัว เพราะไม่ว่าจะอย่างไร คุณจะไม่มีวันเข้าใจความรู้สึก ของคนที่เพิ่งพบเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน หรือตกอยู่ในสถานการณ์หรือสภาวะนั้นๆ ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณเคยผ่านมันมาแล้ว การแสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจของคุณจะแสดงออกมาเองโดยธรรมชาติ ถ้าหากว่าคุณยังกลัวคนอื่นเข้าใจผิดอยู่ ก็แค่บอกกับตัวเองว่า ถ้าตัวเราเองยังไม่เข้าใจตัวเอง จะหวังให้คนทั้งโลกมาเข้าใจเราได้อย่างไรกัน จงเลือกทางเดินที่อยู่บนเส้นทางแห่งอิสรภาพทางความคิดและจิตใจเถิด แล้วความกลัวจะสลายมลายหายไปจากใจ